สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตาพามาทัวร์อีกแล้วนะคะ พามาทัวร์นะคะ ตอนนี้เรามาดูหน้างานเพื่อจะสร้างโกดังนะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ร้อยนะคะ แต่พื้นที่มันจะเป็น ยี่สิบสี่คูณแปดสิบ นะคะ กว่าๆนะคะ เรามาดูนะคะ วันนี้ก็ไปเซ็นสัญญามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าพื้นที่หน้างานเป็นยังไงนะคะ เรามาวางแผนกันอยู่นะคะ มาชมดูค่ะ
เราขายเหล็กขาย ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่พื้นที่นะคะ
ขึ้นไปแกชอบมาก
คือ ที่จริงมันพื้นที่มันจะเป็น สี่สิบ แต่เราจะเขาจะสร้างแค่ ยี่สิบสี่ แต่เราก็ต่ออีกทีนะคะ
แต่ทีนี้แกก็คิดอะไรได้แก แค่นั้นเราขายเหล็กสามารถขายเหล็กให้ที่นวะได้ตลอด
แล้วด้านข้างเราเราไม่ต้องออกแบบแก
ไม่ต้องครับก็ให้แกคิดไงเราทำราคาเราก็ต้องแต่ สมมติว่าตรงเนี้ยแกแกบอกว่า
งั้นเราก็ทำทำไปเสนอ
พื้นที่ตรงนี้ สิบห้า ไร่นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงเนี้ยแกบอกว่าแกก็จะบอกว่าตรงไหนที่มันจะรับน้ำหนักมันก็โผล่แค่ของลงเนี้ยแก
เราก็ปรับเยอะ
แล้วแกจะเอาผนังแข็งแรงตรงเนี้ยแกบอกใช่ไหมครับเราก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนเราก็เอาแค่เสา แค่นั้นเอง ครับผม แล้วก็
เราทำเฉพาะตอหม้ออย่างเงี้ย
อันนี้โรงที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราไปดูโรงแรกมาแล้ว ก็จะเป็นขนาด ห้าสิบร้อย เป็นโครงสร้างบีมนะคะ อันนี้ก็ อาจจะต้องสร้างพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ใช่เราเอาแค่ footing
คือปัญหาของลูกค้าคือแบบว่า คือเราขายโครงสร้างมือสองนะคะ พอดีลูกค้ามีปัญหาเรื่องการซื้อโครงสร้างมือสองมาแล้ว แล้วให้ช่างที่อื่นน่ะมาทำ บางทีเขาก็จะงงๆว่า
การแก
เอ้ย นั่นมันคืออะไร ชิ้นส่วนคืออะไรอะไร คือทำไปทำมาก็เหมือนกับ มันทำให้เปลืองวัสดุเปลืองค่าใช้จ่ายงบบานปลายอะไรประมาณเนี้ย
เราขายงานเหล็กเราทำแค่นี้แต่ขายมันขยับอะไรตรงไหนแกก็เห็นได้
ตอนนี้เขาก็เลยลูกค้าก็เลยแบบว่าเห็นเราอะเป็น
แกไม่ต้อง หรือว่า เราจะเอา
ขายโครงสร้างมือสองหรือถอนเองอะไรเองอะไรปุ๊บเนี่ย
หินดินครับ อาจจะ
ลูกค้าก็เลยคิดว่าถ้าให้เรามาติดตั้งให้เนี่ยก็จะดีกว่า เพราะเรารู้ว่า งานที่เรารื้อมาน่ะ มัน อันนี้คืออะไร ชิ้นส่วนเนี่ยคือไปทำอะไร คือตรงไหนประกอบตรงไหนติดตั้งตรงไหน ลูกค้าเห็นว่า อ่ะ เราจะได้ทำ
ถ้าแกอยากได้ห้าเมตรเราทำได้แต่ข้างหน้าเราจะพ่นได้ก็ได้ครับ
คือถ้าเป็นเรามาติดตั้งคือเราอาจจะทำ งานก็จะเสร็จเร็ว
ข้างหน้าเราจะไม่ใส่เต็มก็ได้
ทุกอย่างก็จะแฮปปี้ดีไปหมดอะไรประมาณนี้ ลูกค้าเขาก็เลยมีความต้องการให้เราอะมารับประกอบติดตั้งสร้างให้ทั้งหมดเลยอันนี้คือ
เออถ้าทำแบบนี้แจ๋วเลยทำไม่เต็ม
คือคือคอนเซปต์ของลูกค้านะคะ
ให้ผมแต่ถ้ากลับไปถ่ายรูปไปเลยครับเดี๋ยวเราไปออกแบบแกเลยครับ
คือความประสงค์ของลูกค้านะคะ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไม่ได้แบบ
ทำโรงแบบนี้วิ่งยาวไปนู่นเลยครับเอายี่สิบคูณเท่าไหร่อะ
เราเมื่อก่อนเราไม่ได้รับสร้างนะคะเดี๋ยวนี้พอดีเราแบบ เราคิดว่าเราทีมรื้อถอนเราก็มีเยอะอะไรเยอะแล้วเราก็
แล้วก็ขึ้นเสาห่างแบบนี้ ทำให้แกไปเลย เดี๋ยวแกเห็นแกก็เอาครับ
มีผู้ชำนาญการช่างผู้ชำนาญการ เราขายโครงสร้างมือสองเป็นหลักอยู่แล้วของเรา
ตรงนี้สิบห้าสิบห้าไร่
นะ เราก็เลย เราก็เลยคิดว่า
นี่สามสิบห้านะ
เราก็เลยคิดว่าเราก็เลย
ครับเพราะแกดูท่าทางแล้วแกต้องเอามาเก็บไอ้พวกนี้
รับสร้างไปเลยดีกว่า อะไรเงี้ย อือฮึ อือฮึ
ไอ้เท่าทันหินอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านอะไรเนี่ย
อือฮึ
อะไรแบบนี้ มันก็มีโรงพักครับเดี๋ยวถ้าเกิดย้ายตรงนู้นมาเนี่ยเราก็ต้องมาทำโรงตรงนี้นะ เขาไม่ได้ไม่ได้มากนะดูท่าทางเขาไม่ได้เก็บอะไรมาก
ตอนนี้ตาจะพาชมชมโครงสร้างนะคะ สร้างโครงสร้างไงให้เงินเหลือนะคะ มาเลยค่ะ ปาจะพาทัวร์เลยค่ะ มาดูเลยค่ะว่าวันนี้เราจะพาทัวร์ว่าสร้างโกดังยังไงให้เงินเหลือนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะสนใจบอกอยากได้ อยากได้โกดังมากจังเลย แต่ว่ากลัวสร้างแพง ไปต่อติดต่อที่อื่นคือหลายล้านแพงมากเลยอะไรเงี้ย แต่ตาจะพามาแนะนำนะคะ สร้างโกดังกับตานะคะ แล้วซื้อโกดังกับตาแล้วราคา ซื้อแล้วเงินเหลือๆถูกๆ สร้างถูกเงินเหลือแล้วก็ถูกทำไงนะคะ เดี๋ยวตาพามาแนะนำค่ะ อันนี้นะคะเป็นโครงสร้างนะคะ ขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบสอง นะคะ นี่คือตัวอาคาร ยี่สิบคูณสี่สิบสอง นะคะ นี่นะคะ อ่า ระยะอันนี้นะคะ คือจั่วเป็นจั่วถัก ถักทรงกว้างนิดหนึ่งที่ถักทรงกว้างเพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาต้องการให้แรงลมน่ะผ่านดี ระบายอากาศดี ระบายแบบในตัวอาคารเนี่ยเพื่อระบายความแบบมีความโปร่งและระบายได้ดี ก็คือต้องเน้นจั่วถักกว้างเท่านั้นนะคะ มันถึงระบายลมได้ดี เพราะเห็นไหมถั่วถักกว้างก็จะมีช่องที่ลมผ่านได้เยอะมาก ช่องที่ลมผ่านเห็นไหมคะ อันนี้นะคะดูนะคะ อันนี้เป็นขนาด ยี่สิบ นะคะ แต่การวางจั่วของเขานะคะ คือวางจั่วแค่ระยะห่างจั่วคือ หก เมตร เห็นไหมคะ ต่อช่องคือ หก เมตรนะคะ แต่ทีนี้อ่ามาดูวิธีประหยัดอีกค่ะ การวางเสาของเขานะคะ ระยะห่างเสาของเขานะคะ คือช่องแรกคือ สิบสอง นะคะ ตรงกลางอ่ะ สิบแปด สิบสอง สิบสอง นะคะ แล้วก็ สิบสอง นะคะ นะคะ อ่า แล้วผนังเขาก็เป็นเมทัลชีตนะคะ เป็นเป็นเมทัลชีตทั้งหมด อ่า เมทัลชีตมือสอง อันนี้โครงนี้คือลูกค้าซื้อของเรามาค่ะ เป็นมือสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราให้มาดูแต่ลูกค้า โครงนี้ลูกค้าไม่ได้จ้าง เราสร้าง เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้รับสร้าง เพราะงานเราเยอะ อ่า ตอนนี้เราก็พอดีเราขยายบริษัทเพิ่มเติม เรามีทีมรื้อถอนทีมสร้างเยอะค่ะ เราก็เลยรับสร้างด้วยนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ผนังเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ลูกค้าอยากได้แบบว่า สามสิบ สามสิบคูณสี่สิบสอง ก็ต่อยื่นชายมาอีกนะคะ เป็น สิบ เมตรนะคะ ยื่นชายนะคะ เห็นไหมคะ นะ ระยะห่างเสาเหมือนกัน สิบสอง สิบแปด สิบสอง นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้โครงสร้างขนาด สามสิบคูณสี่สิบสอง ใหญ่ประหยัดถูกดี แล้วก็ใส่ทัดตรงกลางนะคะ เพิ่มทัดเข้าไปนะคะ เพื่อความแข็งแรงยึด ไม่มีเสากลางนะคะ ยี่สิบ ไม่มีเสากลาง เพื่อให้ไม่ตกท้องร่องนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คอนเซ็ปต์ของลูกค้า เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราก็ทำตามคอนเซ็ปต์แล้วค่ะ ออกแบบให้ตามคอนเซ็ปต์เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมน่า นี่คือของลูกค้า ก็คือจบเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เมทัลชีตก็มือสองค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เขาเป็นโรงเก็บของนะคะ อือหือ